ผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไรนับตั้งแต่ผมจำความได้ผมก็หลงไหลมาแล้วเหมือนที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากเป็นฮีโร่สมัยเด็กและคิดอยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่ต่างจากแต่คนอื่นสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่ความหลงไหลเพียงแค่ช่วงหนึ่งแต่เป็นความเร่าร้อนที่ลุกโชนของหัวใจที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่หายไปและเป็นแรงผลักดันผมเสมอผมทุ่งเทเต็มที่เรียนรู้สิ่งจำเป็นเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นที่โรงเรียนผมทำตัวธรรมดา เป็นตัวประกอบเอที่ไร้พิษภัยและไม่โดดเด่นแต่ว่าเบื้องหลังนั้นผมต้องเทให้กับการฝึกฝนแม้ทุกคนรอบตัวโตขึ้นและหลงลืมการมีอยู่ของฮีโร่ที่เคยฝ่ยฝันขนาดผมเองก็เคยรู้สึกค่อยๆถึงจะแค่นิดเดียวก็เถอะแต่ผมยังแน่วแน่ในเป้าหมายเพื่อที่สักวันวันนั้นจะมาถึงค้ามก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ราวยี้จะไปถึงมันให้ดูถ้าเพื่อสิ่งนั้นให้ทุกอย่างก็ย่อมได้ไม่สิ <Yeah. S 1> จะยอมทิ้งให้ดู ทำใหม้ฉันได้เป็นแต่ยังไงฉันก็อยากเป็น